เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นที่ หก พระนางบางระจันเต้ยพงศกร วาวานิชารี เพชรฐกฤต ปางกันนรัน ปั้นจันปรมะ และโบสาวิตรีปะกันกลางกองถ่าย ทีมงานบางระจันก็จะมีแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม เพราะทั้ง หก พระนางขึ้นชื่อว่าแสบเลเวลเดียวกัน ทันกันทุกมุกไม่มีใครยอมใคร แม้ละครพีเรียดบางระจันจะอัดแน่นทั้งบู๊และดราม่าแถมโลเคชั่นที่ถ่ายทำก็ร้อนระอุโรงถ่ายค่ายสุรศรีที่จังหวัดกาญจนบุรีคละคลุ้งไปด้วยฝุ่นทราย แต่ทุกคนก็ไม่มีบ่นฝ่ายผู้ชายบู๊ฝ่ายผู้หญิงก็ช่วยยืนเชียร์เรียกว่าช่วยกันรับส่งขับเคลื่อนให้การถ่ายทำไหลรื่น งานนี้ไม่โกหกจริงๆ ว่าทุกคนทำด้วยใจ ไม่มีเงื่อนไขใดๆมากดดันจริงๆนะคะ
ผู้เสนอนะประเด็นคือผู้เสนอเนี่ยผิดเยอะสุด ปั้นจันเสนอไว้ก่อนเริ่มซีนนี้ว่า
ไม่ท้าท้าน้องเลย
บอกว่าใครผิด
ใครผิด
ห้าสิบบาทรอบวง
ใช่ใครทำให้เทค
ต่อครั้ง
เมื่อกี้ปั้นจันเมื่อกี้ปั้นจันเท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้ที่เรานับกัน
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
พี่เขานับตลอดอะ
หกคูณหก
พันหนึ่ง
เมื่อกี้ไปดูในมอนิเตอร์ก็มีพลาดคนละช็อตสองช็อต
ไม่มี
ล้างกันไปพี่ก็ต้องจ่ายอยู่ดี
ไม่เพราะตัวเองเป็นคนเริ่มไงชอบคิดเกมอะไรแบบนี้
ส
นุกนะ
เพราะว่าเรายังไม่เจอคนอื่นเลย
คนอื่น
ผมจะเจอแค่สามคนนี้คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เจอผู้สาวๆเอ้ยเจอแล้ว
เจอแล้วเราเจอบ่อย
เจอโบกับเจอเจอปางแล้วแต่เนี่ยจะจะเจอตลอด
เจอเจอตลอด
คนอื่นเท่าไหร่
ที่สนิทเพราะว่าเราถ่ายเมืองกาญเยอะไงมันก็ต้องมานอนค้างแล้วแต่ละซีนมันก็เป็นแบบซีนที่ไม่ต้องเก๊กหล่อเก๊กสวยไม่ต้องแบบว่า act ใส่กันไงมันจะเป็นซีนแบบบูบู
งั้นเรามา insert เท้าเท้ากันดีกว่า
อยากจะให้ผู้จัดหน่องอรุโนชาผุดรายการตลกกลางกองถ่ายซะจริงๆค่ะก็แหมทั้งวาวาเต้ยปรางเพชรโบปั้นจันเล่นทันกันทุกกระบวนท่าสาวๆเปิดศึกเลียนแบบลีลาบอยแบนด์ของปั้นจันระหว่างถ่ายทำหนุ่มๆก็ขอเอาคืนด้วยการแฉท่าขี่ม้าแบบอ่อนซ้อมของวาวาบ้างแม่ดูท่างานนี้จะมีวางมวยนะคะเนี่ย
ห้า สามสองห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำอย่างไรจะนี่นะคะบอยแบนด์ เราเอาบอยแบนด์มาบู
งั้นเราเอาใหม่ดีกว่าเมื่อกี้เขาว่าเราเมื่อกี้เขาว่าพี่ใช่ไหม ว่าว่าขี่ม้ายังไงครับ
ว่าขี่ม้า
อ่ะทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธรรมดาเขาขี่ม้ายังไงก่อน
อาจจะทำไง
ถ้าถูกมันจะไม่เจ็บหลังไม่เจ็บก้นเลยเพราะมันจะไปด้วยกัน
ต้องทำอย่างนี้
วาวาขี่ไงอ่ะ
วาขี่
วาขี่ไงครับขี่
วาขี่อย่างนี้
มันเป็นแบบผิด
อันนี้อันนี้เป็นวาอันนี้เป็นพี่ฟัก
เป็นแบบผิดอ่ะ
แบบผิดนะ
แบบผิด
ไม่คือวายังไม่ได้เรียนไงตอนนั้นว่ายังไม่ได้เรียนวาก็ยังทำท่านี้ไม่เป็น
คลิปนี้กระจายไปทั่วกลุ่มแล้ว
จ้าเพราะคนเก่งเก่งทุกอย่างอ่ะ
ยังไม่ได้พูดเลยเต้ยเป็นคนพูดแล้วทำไม
ไม่ไม่ไม่ไงเราก็
เนี่ยตัวปั่นเลยเนาะตอนแรกเราก็ยังดีๆอยู่อ่ะเรารักกันนะพี่ปั้น
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับของการเล่นคิวบูครับแต่ก็เราก็พยายาม save ให้มันมากที่สุดเนาะเพราะเราก็ซ้อมกันมาก่อนหน้านี้ใช้เวลานานพอสมควรครับ
ในในเรื่องเนี่ยตัวเราอาจจะโดนบ่อยไอ้ขาบเนี่ยจะโดนไอ้ไอ้ทับบ่อยเพราะว่าเราบางทีเราไม่อยากทำแต่ว่าไอ้สังเนี่ยมันเลวมันก็เลยไปทำ
ฉากฉากบู๊สวยมากๆแต่ว่าว่าคิวบู๊เรื่องเรื่องนี้สวยมาก แล้วก็แต่ละซีนแบบ ไม่ซ้ำอ่ะมัน create มีอาวุธนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเกิดมาใหม่ ๆ มันก็เลยแบบอาจจะยากกว่าปกตินิดนึงไม่ไม่เหมือนเรื่องไหนแน่นอน
ประกวดได้ไหม
เดี๋ยวปีนี้ส่งเมืองคานเลยนะ ก็สนุกเฮฮา มีสามสาวเป็นตัวยืน แล้วก็หนุ่มๆบู๊กันไปเป็น background นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามซีนนี้ด้วยละกันค่ะ รับรองมันแน่นอน
ครับ พวกเราทุ่มเทเพื่อแฟนๆละครชาวช่องสาม
ยังไม่จบไม่จบนึกว่าจบนึกว่าวาปิดจบ
เอาเหรอโทษทีครับ
ไหนบอกพูดไปแล้วไงเมื่อเช้า
ครับก็พวกเราก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับบางระจันครับ
เย้